แคลมมิเตอร์ UNI-T รุ่น UT สองศูนย์สี่ Plus เป็นรุ่นที่พัฒนา มาถึงจุดที่น่าใช้มากครับ สามารถวัดกระแสสลับและกระแสตรงได้ถึง หกร้อย แอมป์ เหมาะสำหรับชาวโซลาร์เซลล์ สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูล คลิกที่ลิงก์ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ครับ ต่อไปวัดกระแส หกสิบ แอมป์ ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับ สายนี้ไม่ใช้แล้วออกได้ เริ่มจากกระแสตรงก่อน กระแสขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์ยังไม่ได้วัด กระแสขึ้นมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิแอมป์โดยยังไม่ได้วัด เมื่อเราพลิกมาอย่างนี้มันก็จะเป็นศูนย์มิลลิแอมป์ ถ้าเป็นการวัดค่าน้อยๆ จะเป็นการวัดค่า ที่ต้องการความแม่นยำสูง ดังนั้นให้กด zero แล้วก็อย่าขยับ แคลมป์ หรือขยับให้น้อยที่สุด ก็จะได้ค่าที่แม่นยำ แต่ถ้าเราไม่ขยับเลยก็จะได้ค่าที่แม่นยำที่สุดนั่นเอง แล้วเรากดยาว ก็จะกลับสู่ปกติ ถ้าผมวัดที่ย่านคูณหนึ่งจะมีกระแสออกมาที่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิแอมป์ ได้สองร้อยเก้าสิบมิลลิแอมป์ ผมกดปุ่ม zero จากนั้นผมจะไม่ขยับมิเตอร์ วัดได้หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิแอมป์ แม่นยำ ผมจะวัดกระแสเทียบกับ power supply ที่มีความละเอียดสูง ได้ ห้าจุดสอง แอมป์ ส่วนตัวนี้ ห้าจุดสองหก ใกล้เคียง ผมจะปิดก่อน จากนั้นกด zero เซตให้เป็นศูนย์ กดปุ่ม power ห้าจุดสองแปด แอมป์ ส่วนนี้ ห้าจุดสองหก แอมป์ อันนี้ ห้าจุดสองเจ็ด แอมป์ เกือบเท่ากันเลยครับ แต่ในกรณีที่เราวัดแอมป์สูง ไม่จำเป็นต้องกดปุ่ม zero ก็ได้ เพราะการวัดเราจะต้องเคลื่อนไปเคลื่อนมาอยู่แล้ว ดังนั้นไม่จำเป็น นอกจากจะวัดค่าต่ำๆเท่านั้น ยกเลิก zero ก็จะห่างกันเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ห้าจุดสองหก อันนี้ ห้าจุดสองหนึ่ง ขึ้นอยู่กับสนามแม่เหล็กณบริเวณนั้น ต่อไปจะสาธิตการใช้ปุ่ม min max ผมจะกดปุ่ม min ก่อน ขึ้น min แล้ว เมื่อกดปุ่ม min เขาจะแสดงค่า min เท่านั้น หรือค่าน้อยที่สุดเท่านั้น ส่วนค่าที่มากกว่าจะไม่แสดงผล สามจุดสี่ ผมจะเบา ผมจะลองเลยนะครับ สองจุดเจ็ด นะ ก็จะแสดง สองจุดเจ็ด ตอนนี้ผมปรับขึ้นไป เขาก็จะไม่แสดงผล จนกว่าเราจะปรับต่ำกว่า สองจุดเจ็ด หรือมีกระแสที่ต่ำกว่า สองจุดเจ็ด เขาก็จะจับให้ สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดเก้า เขาจะจับให้ค่าต่ำ หนึ่งจุดแปด จับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดห้า แต่พอเราโวลต์กระแสสูงขึ้น เขาจะไม่จับ กดแช่ก็จะกลับสู่โหมดปกติ จากนั้นกดแม็ก จากนั้นผมจะปรับลดลงมาจาก สองจุดห้า สังเกตดูมันจะไม่ลดตาม ไม่ลด แต่ถ้าเราปรับขึ้นมันจะแสดงผลค่าขึ้นทันที สามจุดสาม สามจุดเจ็ด มันก็จะแสดงที่ สามจุดเจ็ด เมื่อเราเบา เมื่อเราลดกระแสมันก็จะไม่แสดงผล คือมันจะล็อกค่าที่สูงที่สุดเท่านั้น ห้าจุดหนึ่งเก้า แอมป์ กดให้เป็นโหมดปกติโดยการกดแช่ ส่วนปุ่มโฮ ใช้ในกรณีที่ เวลาเราวัด แล้วเราไม่สามารถมองได้เช่นอย่างนี้ ในที่แคบ เราก็กดปุ่มโฮ เป็นการล็อกค่าแล้วก็มาดู ได้ สี่จุดเจ็ดแปด ใกล้เคียง ปุ่มโฮก็จะอยู่ตรงนี้ เมื่อเรากดปุ่มมันก็จะล็อกหน้าจอไว้ ถ้าเรากดแช่ก็จะมีแสงขึ้นมา ใช้ในที่มืด เมื่อเรามองตัวเลขไม่เห็น เมื่อเรากดแช่ มันก็จะกลับสู่สภาวะเดิม การคล้องสาย จะคล้องเข้าด้านไหนก็ได้แต่จะมีผลต่อเครื่องหมายบวกลบเท่านั้นเอง ส่วนเครื่องหมายบวกตรงนี้ ก็คือการใส่ตรงนี้ ถ้าเราใส่กลับด้าน ก็จะมีผลต่อเครื่องหมายลบบวก ตอนนี้ขึ้นเครื่องหมายลบอยู่ เมื่อผมกลับสาย เครื่องหมายลบตรงนี้ก็หายไป กระแสที่วัดได้ตอนนี้ก็คือ หนึ่งจุดหนึ่งสาม แอมป์ ถ้าผมคล้องสองเส้น ก็จะวัดไม่ได้ครับ เพราะมันจะเกิดสนามแม่เหล็กหักล้างกัน ให้วัดเส้นใดเส้นหนึ่งก็ได้ มันจะได้ค่าเท่ากัน หนึ่งจุดหนึ่งสาม หนึ่งจุดหนึ่งสาม เท่ากัน ถ้าผมปรับไปที่ หกร้อย แอมป์ จุดทศนิยมก็จะเหลือ หนึ่งตำแหน่ง ความละเอียดก็จะลดลง
UNI-T รุ่น ยู ที สองศูนย์สี่ Plus ตัวนี้ จากการรีวิวแล้ว น่าใช้มากครับ พัฒนาจาก สองศูนย์สี่ เดิมมากเลยทีเดียว สนใจสั่งซื้อหรือดูข้อมูลได้ที่ลิงก์ความคิดเห็นด้านใต้วิดีโอนี้ ส่วนคลิปใหม่ผมจะวางไว้ท้ายวิดีโอนี้ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ